เฮ้ยผมอยากโดนว่ะซิล ดาบนี้คู่แวนมาดิครับผมอยากลองดาบใหม่อยู่พอดีโดนลุม1-4ครับจังหวะนี้ pjy Gamer เสนอตอนไอเทมดาบใหม่บวก valhein เซตฟ้าเฮเลนเท่ากับอมตะให้เสียงภาษาไทยโดยลำโพง คุณเชื่อในพลังแห่งสีฟ้าหรือไม่นี่เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผมวันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์valhein กับเซตฟ้าแบบใหม่แบบสับนะครับที่เราจะมีไอเทมใหม่เข้ามาผสมด้วยนะครับผมจังหวะนี้ขออนุญาต
Flicker
First Blood ไปก่อนนะฮะที่แอนเนตนะฮะเธออยากจะลองดีกับคอมโบโปลิกอย่าง valhein เฮเลนอย่างนั้นเหรอ ก็เข้ามาตีนี่มากัน3ตัวเลยนะครับฝั่งนู้นบอกเลยว่าทำอะไรคอมโบเราไม่ได้หรอกนะฮะนี่แล้วก็ไอเทมที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะครับผมจะขึ้นไว้ข้างหน้านี้เลยนี่เราจะเล่นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นเซตฟ้าที่ผสมด้วยไอเทมใหม่อย่าง The Diminisher ชื่ออ่านยากมากนะครับแต่แบบบอกเลยว่าโคตรเท่แล้วไอเทมนี้ก็โคตรตึงนะครับเพิ่งมาใหม่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเหมาะกับ fighter ตัวนั้นตัวนี้นะแต่ผมมองว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นไอเทมที่มาแทน Frost Cape ในเวอร์ชั่นที่มีพลังโจมตีนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้ slow ฝั่งตรงข้ามได้ 30% นะครับสมมุติเรา skill ใส่ใครนะคนนั้นก็จะ slow 30% แล้วก็ damage ลดลง 20% ด้วยนะครับผมคล้ายๆเสื้อฟ้าเลยแต่ว่ามีลด damage ด้วยอ่ะโกงป่ะโคตรโกงอ่ะ แล้วก็ดาบเนี้ยมันสามารถกดใช้ได้นะครับผมถ้ากดใช้เนี่ยจะลด damage 40% ถ้ากดถูกจังหวะเช่นอย่างเช่นเวลาซิล ulti ใส่เราเวลาซาต้าบินใส่เราอะไรเงี้ยเวลาลิงล้วงเราก็จะโดนเบามากๆแถมกดตอนโดน stun ได้อีกโคตรโกงอ่ะ นะครับขออย่างเดียวก็คือกดตรงเวลานะครับจังหวะนี้เอนซอยครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอเทมใหม่เนี่ยมันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนนะครับ ไปพร้อมกับคอนเทนต์ไอเทมสีฟ้าล้วนนะฮะนี่ skin ผมก็สีฟ้าด้วยนะจังหวะนี้นะครับผมพลังแฝงผมก็สีฟ้านะครับและใต้ตีนผมก็ยังมี buff ฟ้าอีกด้วยอะไรกันครับเนี่ย ใครที่ชื่นชอบสีฟ้านะครับน่าจะชอบคอนเทนต์นี้นะครับนี่มาดิครับแวนแผ่นนี้ไม่เคยกลัวใครนะฮะอุ๊ยแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมา3ตัวครับแล้ว เกรงใจเขานิดนึงก่อนก็ได้ฮะใจเย็นนะพี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหยัดอย่างนี้เลยอ้าวเอาได้ดิครับพี่
สวัสดีครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีเพื่อนจ๋ามาช่วยฉันหน่อยฉันโดนรุม 3-4 ตัวจังหวะนี้ นี่ไม่เคยกลัวครับเราอยู่กับคอมโบโปลีครับ เบคอนไทม์ฮะอยู่คอมโบเบคอนไทม์ฮะมาแกงก้าเฮเลนแวนวงเล็บเกมนี้ไม่มีมาแกงก้านะครับเรากดสุ่มมาครับสุ่มมาเจอเพื่อนเล่นคลิกซี่นะครับคลิกซี่ก็เป็นหนึ่งในตัวโกงนะฮะจังหวะนี้แต่โกงกว่านั้นก็จะมี อุ๊ยมาดิครับไม่เคยกลัวนะจะบอกให้แต่ว่าก็เจ็บๆนิดนึงเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนเราฮิวแรงจัดมานี่ครับเฮเลนฮิวแรงจัดอ้าวยังไงครับพี่ นี่อย่าให้ผมได้ไอเทมใหม่นะผมจะอึดมากๆเลยว่าผมขออธิบายนิดนึงครับผมว่า valhein เนี่ยเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ใช้ดาบใหม่ได้โหดและโกงที่สุดเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเวลา combo กับเฮเลนใช่ไหมเราก็แบบเลือดเยอะแล้วก็อึดอยู่แล้วเพราะว่าเฮเลนเนี่ยฮิวตลอดเวลาแล้วถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเอาตัวล้วงแบบโกงๆมาแบบคลิกนงคลิกแหนกอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราออกดาบใหม่แล้วเรากดทันนะครับเราไม่เป็นอมตะเลยเหรอทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกันดูกันครับแต่ว่าจังหวะเนี้ยเอลสุนายยืนนิ่งๆทำไมนายแหลกอย่างนั้นเหรอฮะ นายดูแบบมึนๆนะเพื่อนเอาใหม่นะเอาใหม่นะเราไม่ชอบเลยเราไม่ชอบให้ฝั่งตรงข้ามมึนแบบนี้เลยจะบอกให้นะครับนี่คิวเลนนี่ตีท้ายครัวครับคิวเลน คนลีเล่นเป็นนะเนี่ยสวยครับแต่ว่าเหมือนมีซิลมาแวบๆนะโอเคครับ ฟาร์มไปก่อนนะครับจังหวะนี้ผมมากับพลังแฝงเร่งเงินด้วยนะเพราะว่าผม มันเป็นสีฟ้าแล้วก็ผมอยากจะเร่งเงินเร่งไอเทมให้มันแบบเร็วๆนะครับชิ้นแรกผมได้ทางด้านของ Broken Spear มาแล้วนะครับเจาะฟ้านั่นเองเดี๋ยวชิ้นต่อไปเราจะขึ้นเป็น ดาบใหม่กันเลยนะครับผมนี่ ซอยซะหน่อยแล้วกันซะหน่อยแล้วกันสองตัวก็ไม่กลัวนะครับไม่กลัวนะไม่กลัวนะมาดิหูแวนอย่างแรงอะอย่างแรงครับผมบอกเลยแวนเจาะฟ้าฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าปกติเนี่ยแวนทั่วไปเนี่ยเขาจะออกทางด้านของทารอนนะครับผมก็จะตีเร็วใช่ไหมทารอนแต่ว่าเกมนี้ผมไม่ได้ออกทารอนผมก็เลยใช้ rune Awake ค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้สปิริตค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อให้ผมเนี่ยตีเร็วขึ้นนะครับประมาณนั้นขออนุญาตดักพุ่มแป๊บหนึ่งครับเผื่อจะมีใครเดินผ่านเอลซูเดินผ่านเป้าเพื่อน ไม่มาหรอ ถ้านายไม่มาฉันจะไปหานายเองนะจังหวะนี้โอ้โหเลือดครึ่งหลอดครับโอชะโอ้โหแต่ว่า เฮ้ยมันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยวฮะ โอเคโอ้ยซิลมาครับผม ซิลมาครับแต่เรามีเฮเลนนะนายจะเล่นงานเราจริงๆนะเหรอตายซะเถอะเพื่อน dominating นะฮะอุ๊ย นี่อ้าวเอาละครับผมจังหวะนี้เราได้ดาบใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้เราก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น100ลด cooldown 10เลือดอีก500นะครับผมมีทั้งเลือด cooldown พลังโจมตีอ่ะทุกคนแถมยังมี slow อีก 30% ถ้าเรา skill ใส่ใครนะครับผมสมมุติเราปาดาวกระจาย skill 1ใส่เอลซูเอลซูก็จะ slow นะครับติดหนืดแล้วก็ damage โดน nerf ไป 20% ด้วยนะครับแล้วตรงนี้เธอแหลมนะเนี่ยฮะเธอแหลมนะจ๊ะ ฉันจะปล่อยเธอไปนะเพราะว่าเธอน่ะโดนฉันหลายรอบแล้ว <laughs> อุ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยผมอยากโดนว่ะซิล อุ้ยดูดิทุกคนโดนโคตรเบาอ่ะจังหวะนี้ซิลแบบ ulti ไม่เข้าครับผม แต่ผมว่าซิลเนี่ยก็อาจจะไอเทมน้อยอยู่แล้วนะแล้วพอโดนดาบนี้เข้าไปอีกนะ <laughs> คือแบบไม่สะกิดเลยครับผมบอกเลยว่าแวนไม่สะทกสะท้านนะครับจังหวะนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับเรารู้สึกว่าแวนเนี่ยก็แบบตีช้าๆนะเดี๋ยวไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะมาเป็นธนูนะครับผมธนู carry นะ จะเรียกว่าธนูใหม่เรียกว่าต้องเรียกว่าอะไร Morning Star แล้วกันนะครับผมเมื่อก่อนผมติดแบบเรียกแบบออกธนูใหม่เดี๋ยวตอนนี้มันไม่ใช่ธนูใหม่แล้วไงตอนนี้มันเป็นธนูแบบค่อนข้างแบบเก่าๆแล้วนะครับผม มีธนูใหม่มาแทนที่นะฮะจังหวะนี้ Morning Star นะครับผมไอเทมชิ้นต่อไปก็จะทำให้เราเนี่ยเจาะเกราะ 40% แล้วก็ตีเร็วขึ้นนะครับมาแบบซอยแบบจริงๆก็มาดีฮาฟจังหวะนี้ใส่หมดสดชื่นใส่หมดสดชื่นLegendary ยังอีกยังไม่ถอยอีก รอบหน้าพวกนายต้องจดไว้นะว่า combo เนี่ยมันโหดขนาดไหนเพื่อนเอาไปเล่นปั๊ม rank ได้เลยนะ <laughs> valhein Helen นะครับ ใน Pro League ก็แบบไม่ค่อยโดนแก้ทางเท่าไหร่นะครับคือแก้ทางยากมากนะครับ รู้สึก Pro League เขาจะใช้ทางด้านของ UA คิกแนกกบอะไรประมาณนี้นะครับในการแก้ทางก็คือ burst ให้ร่วงไปเลยเฮ้ยจังหวะนี้เราได้ไอเทมใหม่เรียบร้อยครับ Morning Star มาอยู่ในมือผมแล้วครับทุกคนตอนนี้เราได้ไอเทมสีฟ้า4ชิ้นแล้วนะฮะบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับเริ่มซอยเร็วนะครับแล้วก็มีเจาะเกราะด้วยแถมยังมีแบบ slow 30% ลด damage โอ้โห บอกเลยว่าผมว่าอยาก fight ใหญ่แล้วอ่ะผมอยากกดดาบนี้แล้วก็ลุยแบบโดนกระทืบสัก7ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับมาดูกันว่าแวนของเราจะทนทานขนาดไหนนะฮะ แถมเรายังมีพลังแห่งเฮเลนคอยฮิวให้อีกด้วยนะครับผมบอกเลยว่า combo นี้อมตะชัดๆนะครับผม นี่ฮะ Legendary ไปซอยไปที่เอลสูครับไม่ไหวนะครับต้องฟิกยัดครับจังหวะนี้ เครื่องเรามันร้อนเครื่องเรามันฮึกเหิมเหลือเกินนะฮะ มาคุยเรื่องการแก้ทาง combo แวนกันต่อนะครับ คือแวนเฮเลนเนี่ยใน Pro League นะครับอันนี้ขอพูดอีกทีนะครับคุณผู้ชมเขาจะแก้ทางกันด้วย UA คิกแนกกบแบบว่า burst ให้ลงไปเลยเอาให้แบบฮิวไม่ทันนะครับแต่คุณผู้ชมลองนึกภาพตามดูนะครับถ้าเกิดว่าในตอนที่แวนกำลังโดน burst damage อยู่นั้นผมกดดาบนี้ขึ้นมาลด damage 40 เปอร์ บอกเลยว่า อมตะชัดๆครับแวนผมบอกเลยว่า meta นี้มาชัวร์ครับดาบนี้คู่แวนมาดิครับผมอยากลองดาบใหม่อยู่พอดีโดนลุม1 ต่อ 4ครับจังหวะนี้แล้วสาดไปรัวๆสาดไปรัวๆอย่าเข้ามานะมีคิกซี่มา stun ว่าว <laughs> ได้ quad kill มาฮะจังหวะนี้บอกเลยว่านี่ขนาดยังไม่มีเฮเลนคอยฮิวให้นะครับผมยังสามารถรับมือได้ดีขนาดนี้แต่อันนี้ก็ต้อง notice ไว้นิดนึงนะครับว่าเกมนี้ทีมผมนำค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ <laughs> แต่ยังไงก็ตามนะครับผมคิดว่าแวนบวกไอเทมใหม่แล้วถ้าบวกเฮเลนไปด้วยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น meta ที่โกงมากๆน่าจะต้องแบนทิ้งเลยนะครับอย่างที่บอกไปว่าการแก้ทางแวนเฮเลนเนี่ยปกติแล้วต้องเอาตัว burst มานะครับ แต่พอมัน burst ไม่เข้าด้วยดาบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหบอกเลยไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วครับแวนเฮเลนบวกไอเทมใหม่นะครับ ตรึงผมบอกเลยว่าตรึงนี่แพทใหม่ครับสามารถเลือกปล่อย God Slayer ได้ครับกดค้างไปเหมือนเซเนียลนะครับอารมณ์เซเนียลเลือกลงเพื่อนนะ อันนี้ค่อนข้างดีครับปกติแบบเราต้องเอาตัวไปเลนนั้นเพื่อปล่อยใช่ป่ะ แพทนี้แบบแล้วมันก็จะมีนี่ด้วยนะคลื่นเคลียร์ creep นะครับมันก็จะแบบเคลียร์ creep ให้เราแล้วก็ได้เงินเท่าไหร่เนี่ยเอามาหารให้คนในทีมทั้ง5คนด้วยนะครับได้เงินด้วยนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้แต่ตรงนี้ครับทาร่าโดนลุมอยู่ประมาณ10ตัวนะเรามาช่วยครับพร้อมมากๆครับทาร่าสั่งโจมตีครับลุยเลยเพื่อนแล้วพร้อมซ้อนนายแบบจริงๆ เอาแล้วทาร่ามาแล้วผมต้องทำตามที่ปณิธานเอาไว้นะมาช่วยโดน stun มาลุมฉันทีฉันอยากกดดาบมาติว ulti ใส่กูที ulti <laughs> ดูดีเขาไม่ ulti ใส่เราอ่ะเขารู้ว่าเรามีดาบใหม่อะครับ ดาบใหม่มัน ulti ไม่เข้าอ่ะนี่ครับตอนนี้เราได้ไอเทมครบ6ชิ้นเรียบร้อยครับฟ้าล้วนๆครับผมบอกเลยว่าโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับเรามีทั้งความแรงทั้งความเร็วทั้งเจาะเกาะทั้ง slow ทั้งความอึดมีครบทุกอย่างครับผมแวนตอนนี้บอกเลยว่าตึงจัดๆนะฮะ ใครจะเอาเราลงครับเนี่ยเอาครับจังหวะนี้โอ้โหทีมเราก็เดือดทีมเราก็โหดฮะ ไม่ต้องถึงมือแวนก็ได้มั้งครับเนี่ยทีมเราเก็บหมดครับจังหวะนี้นี่เรายืนดูเพื่อนเล่นบ้างดีกว่านะเราเล่นไปเยอะแล้วเกมนี้นี่ให้เพื่อนได้สนุกครับจุ๊บจ๊าบจุ๊บจ๊าบอ้าวจังหวะนี้ผมอยากทดลองให้ซิล ulti ใส่ผมอีกทีนึงอ่ะได้ป่ะซิล ulti ใส่ผมทีซิล มึงไปไหนวะน่ะกูอยากทดสอบ กูมาเพื่อทดสอบดาบใหม่มึงไม่ ulti ใส่กูเลยมึงรู้มากเกินนะครับ ไม่ไหวแล้ว ต้องเดินเข้าไปยัดหน้าแล้วครับอ่ะยิงกูที <laughs> กดดาบใหม่ใส่หน้าครับจังหวะนี้ซอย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  แล้วก็ฮิวโดยเฮเลนนะครับ บอกเลยว่าอมตะไม่มีวันตายแล้วจังหวะนี้3ทางครับไม่น่าจะยื้อไปได้มากกว่านี้ครับเกมนี้ การทดสอบดาบใหม่กับแวนก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับบอกเลยว่า ดีมากๆมันดีมากๆนะครับผมและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่ valhein คนนี้นั่นเองนะครับผมกับไอเทมเซ็ตฟ้าของเขาเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกมนี้สกอร์ที่ kill 21 ตาย0 assist 5 MVP 14.6 นะครับแวนเซ็ตฟ้าแนวใหม่ 2024 นะครับ ไปยันปีหน้าเลยนะครับผมไอเทมก็ประมาณนี้นะฮะบอกเลยว่าไอเทมนี้ ส่วนตัวผมใช้กับแวนได้ดีมากจริงๆแต่ไม่จำเป็นต้องออกแบบผมนะอาจจะออกชิ้นที่4ชิ้นที่5ก็ได้นะครับผมช่วงต้นเกมก็อาจจะเป็นทารอนเจาะฟ้าไปก่อนแล้วชิ้น4ก็มาเป็นดาบใหม่นะครับโดนล้วงก็กดนะครับทำให้อึดมากๆแล้วก็ stun สวนคืนนะครับประมาณนี้ฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ